วันนี้เรามาคลายข้อสงสัยที่ทุกคนที่เลี้ยงแมวต้องเคยสงสัยกันมาอย่างแน่นอน นั่นก็คือทำไมแมวถึงชอบเลียเรานะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นการแสดงความรักที่น่ารัก แต่บางคนก็อาจจะรู้สึกขนลุกกับความหยาบของลิ้นแมว วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมนี้กัน ซึ่งจะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมเจ้าเหมียวถึงทำแบบนี้ และเชื่อเถอะว่าเหตุผลนั้นซับซ้อนและน่าทึ่งกว่าที่คุณคิด นึกดูนะว่าตอนที่แมวคุณเลียหน้าตอนเช้า มันไม่ได้แค่บอกว่ารักหรือหิวเท่านั้น แต่มันกำลังทำอะไรอีกหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ไม่เชื่อหรอ ฟังต่อ ลิ้นแมว อาวุธลับของนักล่าตัวจิ๋ว เริ่มต้นด้วยการทำความเข้าใจเครื่องมือหลักของเจ้าเหมียวกันก่อน นั่นก็คือลิ้นที่ดูเหมือนกระดาษทรายนี่เอง ลิ้นแมวไม่ได้หยาบไปเปล่าๆนะ มันถูกออกแบบมาอย่างแม่นยำเหมือนอุปกรณ์วิศวกรรมชั้นสูง บนผิวลิ้นแมวมีโครงสร้างเล็กๆ ที่เรียกว่า papillae หรือเรียกง่ายๆว่าหนาม ซึ่งทำมาจากเคราตินเหมือนเล็บของเรา หนามเหล่านี้มีรูปร่างคล้ายตะขอที่โค้งไปข้างหลัง สูงประมาณ สองจุดสาม มิลลิเมตร และที่น่าทึ่งที่สุดคือ ไม่ว่าแมวจะโตหรือเล็ก หนามเหล่านี้มีขนาดเท่าเดิมเสมอ แล้วทำไมต้องเป็นรูปตะขอหรอ เพราะมันทำหน้าที่เหมือนหวีธรรมชาติที่สามารถดึงขนที่หลุดออกมากำจัดสิ่งสกปรก และแม้กระทั่งแกะเนื้อออกจากกระดูก อย่าลืมว่าแมวเป็นนักล่า หนามเหล่านี้ยังช่วยกระจายน้ำลายไปทั่วขนทำให้เกิดการระเหยที่ช่วยลดอุณหภูมิร่างกายในวันที่อากาศร้อนอีกด้วย น้ำลายแมวยาวิเศษที่ไม่ธรรมดา คราวนี้มาดูน้ำลายของเจ้าเหมียวกัน น้ำลายแมวไม่ใช่น้ำธรรมดา แต่เป็นเหมือนน้ำยาขจัดเชื้อโรคธรรมชาติที่เต็มไปด้วยเอนไซม์และโปรตีนพิเศษ ในน้ำลายแมวมีเอนไซม์สำคัญหลายตัวเช่น ไลโซไซม์และเพอร์ออกซิเดสที่มีสมบัติต้านแบคทีเรีย รวมถึงดีเฟนซินและซิสตาติน ที่ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคภัยไข้เจ็บ นอกจากนี้ยังมี growth factor เช่น อี จี เอฟ Epidermal Growth Factor และ ที จี เอฟ Beta วัน ที่ช่วยในการรักษาแผล แต่อย่าคิดว่าน้ำลายแมวนั้นสะอาดสำหรับเรานะ ในขณะที่มันอาจปลอดภัยสำหรับแมว แต่สำหรับมนุษย์แล้วยังมีแบคทีเรียอย่าง Pasteurella multocida ที่อาจเป็นอันตราย ดังนั้นอย่าลืมล้างมือหลังจากที่แมวเลียนะ ระบบดมกลิ่นสุดล้ำ ลิ้นที่ชิมกลิ่นได้ด้วย สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือแมวไม่ได้แค่ใช้ลิ้นเลีย แต่ยังใช้ชิมกลิ่นได้ด้วย แมวมีเซลล์รับกลิ่นประมาณ สองร้อย ล้านเซลล์ เราแค่ ห้า ล้านเท่านั้น และที่พิเศษกว่านั้นคือมีอวัยวะเจคอบสันบนเพดานปาก เมื่อแมวแปดปากหลังจากได้กลิ่นอะไรแปลกๆทำหน้าเหมือนยิ้มประหลาด นั่นคือ Flehmen response ที่ช่วยส่งโมเลกุลกลิ่นเข้าสู่อวัยวะเจคอบสัน ซึ่งสามารถวิเคราะห์เฟโรโมนและสารเคมีที่เรากลิ่นไม่ได้ ดังนั้นเมื่อแมวเลียเรา มันไม่ได้แค่เลียเฉยๆ แต่กำลังอ่านข้อมูลทางเคมีจากผิวหนังเราด้วย มันรู้ว่าเราไปไหนมากินอะไรอยู่ใกล้สัตว์ตัวไหน หรือแม้กระทั่งสุขภาพและอารมณ์ของเราด้วย เหตุผลลึกซึ้ง ห้า ข้อที่แมวเลียเรา หนึ่ง แสดงความรักและความไว้วางใจ การเลียคือหนึ่งในพฤติกรรม allogrooming ที่แมวทำกับสมาชิกในครอบครัวเดียวกัน เมื่อแมวแม่เลียลูก หรือแมวพี่น้องเลียกัน นั่นคือการแสดงความผูกพัน ความไว้วางใจ และการยอมรับว่าเป็นพวกเดียวกัน การวิจัยพบว่า แมวจะเลียเฉพาะแมวตัวอื่น ที่ตนไว้ใจและไม่ถือเป็นคู่แข่งเท่านั้น ดังนั้นเมื่อแมวเลียเรา แปลว่ามันมองเราเป็นสมาชิกครอบครัวไม่ใช่คู่แข่งหรือเหยื่อ
สอง การสื่อสารทางเคมี มนุษย์ตัวนี้ของฉัน แมวมีต่อมที่หลั่งเคโรโมน และการเลียช่วยกระจายกลิ่นของตนเองไปยังเป้าหมาย เมื่อแมวเลียเรา มันกำลังติดแท็กว่าเราเป็นทรัพย์สินของมัน เป็นการบอกแมวตัวอื่นว่า คนนี้อยู่ใต้การดูแลของฉันแล้ว นอกจากนี้การแบ่งปันกลิ่นยังช่วยสร้าง group sense หรือกลิ่นกลุ่ม ที่ทำให้สมาชิกในครอบครัวเดียวกันรู้จักกัน สาม ความสุขจากเอนโดรฟิน การเลียทำให้สมองของแมวหลั่งเอนโดรฟิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขธรรมชาติ เหมือนกับที่เราได้รับความสุขจากการออกกำลังกาย แมวก็ได้รับ natural high จากการเลีย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมบางตัวถึงเลียจนเสพติด และอาจเลียตัวเองจนเป็นแผล เพราะมันอยากได้ความรู้สึกดีๆ นั้นอีก สี่ การลดความเครียด เมื่อแมวเครียดหรือวิตกกังวล การเลียทำหน้าที่เป็น displacement behavior หรือพฤติกรรมระบายความเครียด เหมือนกับที่เราเคี้ยวดินสอตอนประหวิ่น แมวก็เลียเพื่อปลอบใจตัวเอง การวิจัยพบว่า แมวจะเลียตัวเองมากขึ้นเมื่ออยู่ในสถานการณ์เครียด เช่น หลังจากถูกตำหนิ หรือเมื่อมีพายุเข้ามา ห้า พฤติกรรมเหลือทิ้งจากตอนเป็นลูกแมว แมวที่ถูกหย่านมเร็วเกินไป อาจจะมีพฤติกรรมเลียเหมือนตอนดูดนมแม่ การเลียทำให้พวกมันรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น เหมือนกับตอนที่อยู่กับแม่ ส่วนลึกลับ การเลียที่คุณอาจไม่รู้ ทำไมแมวถึงเลียเฉพาะหน้าและคอ การวิจัยพบว่าแมวจะมักจะเลีย allogroom ที่บริเวณหัวคอส่วนใหญ่ เพราะเป็นส่วนที่แมวทำความสะอาดตัวเองได้ยาก และที่สำคัญคือบริเวณนี้มีต่อมหลั่งเฟโรโมนมาก ดังนั้นการเลียที่นี่จึงเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางเคมีอย่างเข้มข้น ทำไมบางครั้งแมวถึงเลียแล้วกัด นี่เป็นสัญญาณว่าแมวกำลัง overstimulated หรือถูกกระตุ้นมากเกินไป เหมือนกับที่เราบางครั้งอยากกอดเด็กน้อยแรงๆ เพราะรู้สึกว่าน่ารักจนหงุดหงิด แมวก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ลิ้นแมวเป็นเครื่องมือวัดอุณหภูมิ การเลียตัวเองช่วยให้แมวควบคุมอุณหภูมิร่างกาย เพราะเมื่อน้ำลายระเหยจะทำให้เกิดความเย็น สามารถช่วยลดอุณหภูมิร่างกายได้ถึง หนึ่ง ใน สาม ของความร้อนที่สูญเสียไป
การศึกษาล่าสุดพบสิ่งน่าสนใจหลายอย่าง แมวที่ไม่เกี่ยวข้องทางพันธุกรรม แต่อาศัยอยู่ด้วยกันยังสามารถทำ allogrooming ได้ นี่แสดงว่าพฤติกรรมนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเป็นพี่น้องเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้น การวิจัยยังพบว่าผู้เลียหรือ groomer มักจะมีบุคลิกเด่น และมีสถานะสูงกว่า ส่วนผู้ถูกเลียหรือ groomie จะมีท่าทางเชิญชวนให้เลีย เช่นเอียงหัว หรือนำเสนอส่วนหัวคอ น่าสนใจที่ในการศึกษาพบว่าแมวที่เป็น groomer จะทำการ sniff ดมกลิ่นและเลียตัวเองมากกว่าปกติ หลังจากเลียแมวตัวอื่น บ่งบอกว่าอาจเป็น displacement behavior หรือพฤติกรรมระบายความเครียด
แล้วเราควรปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อแมวเลีย อย่าห้ามนะคะ การเลียเป็นวิธีการแสดงความรักของแมว ถ้าเราห้ามแมวจะรู้สึกถูกปฏิเสธ สังเกตบริบท ถ้าแมวเลียแล้วดูผ่อนคลาย นั่นคือการแสดงความรัก แต่ถ้าเลียมากจนผิดปกติ อาจเป็นสัญญาณความเครียด รักษาความสะอาด ล้างมือหลังจากถูกเลีย เพราะยังไงน้ำลายแมวก็มีแบคทีเรียที่อาจไม่เหมาะกับเรา เปรียบเทียบกับสัตว์อื่น แมวไม่ใช่สัตว์เดียวที่มี allogrooming หรือการเลียกันเพื่อสร้างสัมพันธ์ ลิงใหญ่จัดขนให้กัน ม้าเลียกัน แม้กระทั่งค้างคาวก็มีพฤติกรรมคล้ายๆกัน แต่ที่พิเศษของแมวคือความซับซ้อนของการสื่อสาร ทั้งทางกายภาพ ลิ้นที่มีโครงสร้างพิเศษ เคมี เฟอโรโมน และจิตใจ การปลอบใจตัวเอง ลิ้นแมวกับเทคโนโลยี เชื่อหรือไม่ว่าลิ้นแมวเป็นแรงบันดาลใจให้นักวิทยาศาสตร์คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ โครงสร้างของแปปิเล่ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างหวีทำความสะอาดตัวเอง และแม้กระทั่งระบบทำความสะอาดขั้นสูงสำหรับหุ่นยนต์ สัญญาณเตือนที่ต้องระวัง ถ้าแมวของคุณเลียมากเกินไปจนเกิดแผล เลียในท่าทีก้าวร้าว หูแบนหางชูขึ้น เลียแล้วกัดทันที เปลี่ยนพฤติกรรมการเลียอย่างกระทันหัน นั่นอาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพหรือความเครียด ควรพาไปหาหมอสัตว์ สรุปแล้วเมื่อแมวเลียเรา นั่นคือการส่งสัญญาณที่ซับซ้อนและอบอุ่นมาก มันบอกว่าเธอเป็นครอบครัวของฉัน เธอปลอดภัยและฉันไว้ใจเธอ ในเวลาเดียวกัน มันก็กำลังเก็บข้อมูลเกี่ยวกับเรา ลดความเครียดและรู้สึกดีจากเอนดอร์ฟินธรรมชาติ ครั้งหน้าเมื่อเจ้าเหมียวเลียคุณ อย่าแค่คิดว่าน่ารักแล้วจบ แต่จงรู้ว่าคุณกำลังได้รับการตรวจสอบสุขภาพ รับการรับรอง และถูกรักษาด้วยเทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูงที่มีอายุหลายล้านปี นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมแมวถึงเลียเรา ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่เป็นการสื่อสารที่ซับซ้อน และเต็มไปด้วยความรัก เขาเลียเพราะรัก เขาเลียเพราะไว้ใจ เขาเลียเพราะอยากรู้จักเราให้มากขึ้น แล้วทำไมเราจึงไม่ควรรู้สึกโชคดีที่รับใบรับรองจากเจ้าเหมียวแสนรักกันล่ะ